พุทธสวัสดีครับผมอาจารย์พรหมญาณรัตนญาณพิโมกนะครับผู้คิดค้นศาสตร์แห่งไพ่พรหมญาณครับวันนี้นะครับผมมาดูงานหล่อพระประธานนะครับสมเด็จองค์ปฐมบรมจักรพรรดินะครับที่โรงงานแถวแถวนครปฐมนะครับชื่อโรงงานชอปฏิมากรรมอินดัสทรีนะครับซึ่งตอนนี้นะครับสิ่งที่คุณเห็นอยู่นะครับนี่คือองค์ต้นแบบที่เป็นดินน้ำมันนะครับขนาด สิบสอง นิ้วนะครับซึ่งกำลังรอปรับรายละเอียดในเรื่องราวต่างๆไม่ว่าจะเป็นเรื่องซุ้มเรือนแก้วแล้วก็ตาสัญลักษณ์ของสถาบันพรหมญาณพยากรณ์นะครับณตอนนี้นะครับขั้นตอนที่เราทำอยู่เนี่ยพอเราได้องค์ต้นแบบที่เป็นดินน้ำมันเสร็จแล้วเราก็จะเตรียมขยายใหญ่นะครับเพื่อจะเตรียมเก็บงานรายละเอียดและเตรียมหล่อองค์พระประธานซึ่งคาดว่างานนี้นะครับผมไม่ได้รีบอย่างที่บอกไปนะครับก็จะทำให้สุดความสามารถและก็สวยที่สุดดังนั้นน่ะกำหนดการหล่อเนี่ยอาจจะเป็นช่วงช่วงปลายปีภายในปีนี้นะครับแต่สำหรับลูกศิษย์พรหมญาณพยากรณ์นะครับในวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เนี่ยเราจะมาเขียนแผ่นทองนะครับแล้วก็แผ่นดวงชะตาเพื่อเตรียมบรรจุและเตรียมหล่อพระสมเด็จปฐมบรมจักรพรรดิองค์นี้พร้อมๆกันนะครับมาดูนะครับความคืบหน้าเพราะจากที่เราเห็นองค์ต้นแบบที่เป็นดินน้ำมันอย่างเงี้ยมาเกือบระยะเวลายาวนานพอสมควรนะครับจากที่เราทำขั้นตอนในการปั้นองค์พระองค์จำลองเสร็จแล้วนะครับเราก็จะมาขยายองค์ใหญ่ขึ้นเพื่อจะเตรียมเป็นหล่อพระประธานขนาดหน้าตักสี่ศอกครับนี่คือ องค์พระที่ขยายเสร็จ จะเรียกว่าเสร็จสมบูรณ์ในในลักษณะของการเตรียมหล่อแล้วนะครับเป็นองค์พระประธานขนาดหน้าตักสี่ศอกซึ่งเราตั้งชื่อว่าสมเด็จปฐมบรมจักรพรรดิดูความสวยงามนะครับจากการที่ขยายแบบจากองค์เล็กเป็นองค์ใหญ่นะครับ ในส่วนขององค์พระนั้นนะครับถือว่ามีความสวยสดงดงามนะครับแล้วก็บริบูรณ์สมบูรณ์แล้วนะครับเพียงแต่ขั้นตอนต่อไปเนี่ยก็จะมีการจัดทำในซุ้มเรือนแก้วกำลังออกแบบอยู่นะครับแล้วก็จัดทำฐานนะครับซึ่งฐานเนี่ยจะมีการปรับปรุงในเรื่องของภาพนะครับที่เป็นพระพรหมให้สวยงามมากยิ่งขึ้นนะครับเพื่อให้เหมาะสมกับตรงกับสถาบันโลโก้ของสถาบันพรหมญาณพยากรณ์ซึ่งทุกคนได้ร่วมกันทำงานชิ้นนี้ถือว่าทุกคนมีโอกาสได้ร่วมกันสร้างพระประธานแล้วก็สร้างพระพรหมซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของสถาบันพรหมญาณพยากรณ์ด้วยทั้งหมดทั้งมวลนะครับถือว่าเป็นอะไรที่เป็นมงคลยิ่งนะครับดูขนาดนะหลายคนนะครับดูนะฮะนี่ครับ นะฮะดูขนาดขององค์พระนะครับ ดูนะฮะ ดูขนาดองค์พระนะครับหน้าตักสี่ศอกก็ประมาณสองเมตรนะครับ สองเมตรกว่านะครับรวมฐานด้วยเนี่ยความสูงเนี่ยยาวขึ้นไปเกือบสี่เมตรนะครับเห็นไหมฮะ เป็นอะไรที่ ต้องบอกว่างานนี้งานนี้เป็นงานที่ผมตั้งใจมากถือว่าเป็นพระประธานที่ เรียกว่าในรอบของอายุ ห้าสิบ ปีเนี่ยนะครับมีโอกาสได้สร้างสมเด็จองค์ปฐมบรมจักรพรรดิที่ยิ่งใหญ่และสวยงามและเป็นมงคลยิ่งพร้อมๆกับลูกศิษย์ของสถาบันพรหมญาณพยากรณ์แล้วก็แฟนคลับในช่องของอาจารย์พรหมญาณ Official ทุกช่องทางนะครับต้องขออนุโมทนาบุญกับทุกคนที่มีโอกาสได้ร่วมสร้างสมเด็จองค์ปฐมบรมจักรพรรดิองค์นี้ให้สำเร็จลุล่วงไปด้วยดีในขั้นตอนการจัดทำต่อไปนั้นถ้ามีอะไรคืบหน้าเดี๋ยวผมก็จะมาอัปเดตงานไปเรื่อยๆแต่ย้ำนะครับว่าผมไม่ได้รีบในการหล่อพระต้องการทำพระองค์นี้ให้เสร็จสวยงามและสมบูรณ์ที่สุดดังนั้นอาจจะกินระยะเวลาไปจนถึงสิ้นปีหรืออาจจะ เสร็จสมบูรณ์เนี่ย เชื่อว่าน่าจะต้นปีเนี่ยเราจะมีโอกาสได้ร่วมกัน เรียกว่าฉลองพระใหม่หรือว่าได้ทราบกำหนดการที่เราจะมาร่วมทำบุญครั้งใหญ่กันอีกครั้งหนึ่งแต่แน่นอนครับในการหล่อสมเด็จพระปฐมบรมจักรพรรดิองค์นี้นะครับผมเชื่อว่าในสิ้นปีนี้เราจะได้มาหล่อองค์ท่านให้เป็น องค์พระปฏิมาที่หล่อด้วยทองเหลืองสำริดสวยงามและถือเป็นบุญที่ยิ่งใหญ่มากอีกครั้งหนึ่งครับของสถาบันพรหมญาณพยากรณ์ฉะนั้นในโอกาสนี้ก็ขออนุโมทนาบุญนะครับกับทุกคนที่ร่วมทำบุญกันมาขอให้บุญกุศลที่คุณทำไว้ในครั้งนี้นะครับปรารถนาสิ่งใดที่ไม่เกินวิสัยทั้งทางโลกและทางธรรมก็ขอให้เจริญรุ่งเรืองทั้งทางโลกและทางธรรมอย่างสมบูรณ์ครับขอบคุณมากจริงๆครับขออนุโมทนาบุญกับทุกท่านครับพุทธสวัสดีครับ